อ่ะ อันนี้กินครั้งแรกของนาเหรอ
อืม
โอ้ ยายนาพากินมาม่า เกาหลี ครั้งแรกของยายนานะฮะ รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติจืดๆหน่อยครับ
อืม มันจืด
อ่ะ
มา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 
อ่ะมอสนั่งฝั่งนี้ อ่ะบุตรนั่งฝั่งนี้อ่ะตะเกียบหยิบเลย อ่ะนั่ง
โอ้
อ่ะมอสนั่งข้างยายนา
ไง
นั่นแหละ อ่ะมอส
นั่งอย่างนี้ก็ไงล่ะ
จัดเลยมาเอาตะเกียบนั้นมาให้ยายถือให้อ่ะอันที่อยู่ในถาดอ่ะ
เอาเร็ว
เออมา อ่ะกิน มอสชิดหน่อยชิดยายนาหน่อยอ่าวุฒเป็นไงบ้างรสชาติ อืมยังไม่ได้แนะนำแนะนำแนะนำตัวกันเลย
เผ็ดไหม
ฝั่งนี้ชื่ออะไรอ่ะแนะนำตัวกันดิสวัสดีครับกัน เป็นไง โอ้คำแรกรู้สึกเป็นไง
เผ็ดนิดหนึ่ง
อ๋อชิดชิดเยนาหน่อยชิดเยนาหน่อยเออ บูธเป็นไงบ้างโอ้ยตั้งใจกิน
มันเผ็ดเฉยๆเนาะ มันไม่ มันไม่นัว
อืม
มันมีแต่เผ็ด มันไม่มีแบบ มันไม่กลมกล่อมอ่ะ
อืม อันนี้เป็นเอ่อมาม่าเกาหลีรสเอ่อเผ็ด
เผ็ดเฉยๆอ่ะ
เอ่อรสเผ็ดเผ็ดกับเผ็ดอีหลีเนาะ
เออมัน มันไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่อะไรเลยมันมัน มันต้มมาม่าใส่พริกเฉยๆอ่ะเนาะ
ตกลงไอ้กินเงียบๆนั่นคือเองอร่อยหรือว่ายังไง เองตั้งใจกินกันมากเลยนะ เผ็ด กินให้หมดนะสามคนอ่ะ ว้า อืม อืมอ่ะทางนี้ก็สู้
สู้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 
อืม โอ้โห ยายนาก็สู้นะฮะ อึบโอ้โห ชิน มาเข้ากล้องแล้ว อือหือ พี่มดสู้ๆมดสายชิว
เดี๋ยวหลุดมือ
อ๋อตะหลิวหลุดมือแล้วทางนี้ล่ะ
อายุมาก
<laughs> สายชิวตะหลิวไหมบางนาล่ะ เขามีฉายากันเนาะ
สายชูตัวอยู่กระเด็น
สายชิวตะหลิวกระเด็น
<laughs> กระเด็นเพราะว่าขว้างลานไง <laughs> อือหื ยายนาบอกว่าอันมาม่าเกาหลีบ่นัวดอกเอาแต่เผ็ดซื่อๆจ้ะพี่น้อง
เผ็ดซื่อ
สู้ สู้ไอ้ผัดขี้เมาของไทยบ่ได้ดอกเนาะ
ๆอืม
เทื่อหนานี่ต้องจัดอันผัดขี้เมาเนาะ ผัดขี้เมาแบบแห้งอ่ะน้องน่ะ
อืมผัดขี้เมาน่าจะอร่อย
เออผัดขี้เมาอ่ะ
เนาะ
แห้งผัดขี้เมาอ่ะผัดขี้เมาแห้งเดี๋ยวเนาะ น่าสินัวกว่านี้เยอะ โอ้โหแลบลิ้นยาวมหัดเลยนะฮะ โอ้โหนะฮะอ่ะอ่ะอ่ะทางนี้เริ่มถอย <laughs> นี่แหละที่ยายให้กินข้าวเหนียวตั้งแต่เช้าอ่ะรองท้อง อืม อ่า เป็นไงบ้าง
มันจะถอยแล้ว
เผ็ด ไหวไหม
ไหวอยู่
ไหวอยู่ <laughs> ยายนาก็ยังไหวอยู่นะฮะ ยายนาอดข้าวรอเลยนะฮะ อดข้าวรอมาม่านะฮะ
พูดน้ำใหม่
โอ้เช็ดกับเสื้อ ตอนนี้นะฮะรถมานะรถมาไล่คนถ่ายคลิปนะฮะ โน่นรถกำลังมานะฮะ อ่ะเอาอีกคำหนึ่งก็ได้ คำหนึ่ง อ่ะรถกำลังจะมาถึงแล้วนะฮะอ้าวคนละคำคนละคำอ่ะ bye bye คลิปก่อนแล้ว bye bye นา bye bye <laughs> อ่ะรถกำลังมา รถมาจ้าจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า bye bye เด้อ รถเรากินกันอยู่กลางถนนนะฮะตอนนี้รถมาก็กระเจิดกระเจิงกันนะ <laughs> อ่ามานั่งกินต่อในบ้านนะคะ ตอนนี้โอชินก็มาร่วมวงด้วยนะคะ โอชินไม่ค่อยชอบข้าวกล้องค่ะ อ่า เห็นเพื่อนๆกินก็เลยอยากจะลองชิมดูบ้าง บ๊ายบาย